มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัด concert โดยการรวมตัวของ 3 ชุมนุมดนตรีใหญ่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อหาเงินช่วยเหลือชุมชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมกับ concert การกุศล เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน งานนี้มีการมอบโล่เพื่อเป็นเกียรติให้กับองค์กรและหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาช่วยในช่วงที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดศูนย์พักพิงให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกด้วยค่ะ
concert คราวนี้เป็นการจัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือ ชุมชนรอบธรรมศาสตร์ ไม่ใช่ช่วยธรรมศาสตร์ครับ เพราะธรรมศาสตร์อยากพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งให้พวกเราทุกคนเห็นว่า ธรรมศาสตร์นั้นรักประชาชน ต่อให้ธรรมศาสตร์เสียหาย 1,800 ล้าน แต่ผมเชื่อว่านักศึกษาธรรมศาสตร์ 5,000 คน คนอีกหลายหมื่นคนที่มาช่วยธรรมศาสตร์นั้น เราจะจำเหตุการณ์นี้ไว้ จะระลึกถึงแล้วก็ต่อสู้ แล้วก็บอกตัวเองครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ธรรมศาสตร์จะช่วยเหลือประชาชน ในโอกาสนี้นะครับ ผมขออนุญาต เปิด concert ธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน และขอให้พวกเราทุกคนที่มาร่วม งานในวันนี้มีความสุขความเจริญ ขอให้ปี 55 อย่าได้เจอน้ำอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับ concert ในครั้งนี้บอกได้คำเดียวว่าสนุกมากๆค่ะ เพราะเป็นการรวมตัวของ 3 ชุมนุมอย่างชุมนุม TUSO TU Folk Song และ TU Band บทเพลงและดนตรีที่ให้กำลังใจกับทุกๆคนค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันค่ะ
Tomorrow, let your bottom dollar that tomorrow there'll be sun. She's thinking about tomorrow, clears away the cobwebs and the sorrow till there's none.
Stuck with a day that's gray and lonely. I just keep on my chin and grin and
สิ่งอย่างนี้ตั้งแต่น้องเอ๋ยขาวตาขาวตาตา ยังหวานเสียด้วย
ผมนั้นยังยังรักอะไรได้พบรักเยาวยวน ไม่ดังใจไม่ตายก็จวน ผมเห็นรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนไม่ไกลทางด่วนเนรวนเรือลา
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ concert การกุศลเพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชนนับว่าเป็นบทเพลงแห่งความรักความหวังและกำลังใจได้ดีเลยทีเดียวค่ะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนผ่านวิกฤตที่เลวร้ายไปให้ได้ทุกๆคนนะคะ